ทีนี้นักเรียนมาดูบทร้องเล่นอีกนะคะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ มาเล่น กันไหม อันนี้เป็นคำที่ใช้หอนำนะคะ อ่านว่าไหมนะคะ เล่นเป็น งู ใหญ่ กินน้ำบ่อ ไหน จะพา ไป กิน บ่อโศก บ่อหิน บ่อดิน บ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไป ก็บินมา ทีนี้นักเรียนมาดูอีกหน้านะคะ หน้าที่สิบห้านะคะ เพลงร้องเล่นนี้เรื่องแม่ งูเอ๋ย อ่านตามคุณครูเลยนะคะ แม่งูเอ๋ย กิน น้ำบ่อไหน กิน น้ำบ่อทราย ย้ายไป ก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไป ก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไป ก็บินมา กิน หัว กินหาง กินกลาง ตลอดตัว นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกรอบนะคะ ออกเสียงตัวรอ ตัว อะไรนั่นนะคะ ให้มันถูกต้องนะคะ ตามหลักการใช้ภาษาไทยนะคะ แม่ งู เอ๋ย กิน น้ำ บ่อ ไหน กิน น้ำ บ่อทราย นักเรียนคะคำว่าทรายตัวนี้ไม่ต้องออกเสียงรอเรือไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ มันเป็นคำควบไม่แท้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันทีหลังที่ละเอียดกว่านี้นะคะ ต่อไปย้ายไป ก็ ย้ายมา กิน น้ำ บ่อ โศก โยก ไป ก็โยก มา กินน้ำ บ่อหิน บินไป ก็บินมา กิน หัว กิน หาง กิน กลาง ตลอดตัว อันนี้เป็นบทร้องเล่นนะคะเรียนฝึกอ่านให้ได้มันจะสนุกนะคะเรียนค่ะเกี่ยวกับการเล่นของไทยเรานะคะทำให้เราสนุกสนานเล่นกับเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ